สวัสดีค่ะ ที่นี่คือเขาภูลังกานะคะ ที่นี่คือถ้ำนาคาที่เราเคยได้ยินกล่าวขานกันมานะคะ นี่อยู่บนเขานะคะ อยู่บนยอดเขาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นสะดือของเขาภูลังกาค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะถามไกด์นะคะ ว่ามีเป็นมาอย่างไรนะคะนู่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงปู่วังนะคะ ที่เราเห็นเจดีย์ลิบๆตรงนู้นนะคะ มีเจดีย์อยู่บนยอดเขานะคะเนี่ย
ดีกว่าไหมเดี๋ยวจะหมดแรงก่อน
มีคณะท่องเที่ยวนะคะ มากมายเรามากันสี่ท่านนะคะ โอเค น้องแหวน นี่คือไกด์นำทางของเรานะคะ ตรงนี้เป็นสะดือภูลังกา
สะดือภูลังกานะคะ
อ่ะพูดไปด้วยค่ะ
น้ำถูกได้ไหมคะ ได้ค่ะ แต่ว่าเราอย่าล้างมือใส่นะคะ
ไม่ค่ะ เอามาเป็นน้ำมนต์
ใช่ค่ะ ถ้าเราจะ
สะดือภูลังกาค่ะ โอเค อยู่บนที่สูงแล้วอะเนาะโอ้ยข้างล่างจะเป็นมองเห็นต้นไม้ริบๆ เพราะว่าเราอยู่บนเขา ไหนแหวนลองพูดหน่อยดิ สะดือภูลังกาคือ
อันนี้คือสะดือภูลังกานะคะ หรือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ เมื่อก่อนพระสงฆ์จะใช้น้ำบ่อนี้นะคะ ความลึก2 เมตรครึ่งนะคะ ตรงนี้
อุ้ยจริงดิ
ดูเหมือนจะไม่ลึกแต่ก็ลึกนะคะ
โอ้
ถ้ามองมุมสูงก็จะเป็นเหมือนดวงตานะคะ ตรงนี้
โอเคค่ะ
อันนี้
โอ้ความลึก2 เมตรครึ่ง โอ้สุดยอดเลยนะคะ
วางเลย